วันนี้ขอพูด fact อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีน้ำยา ไม่มีน้ำจิ้ม กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง fact แรก การฉีดวัคซีน จะเป็นซีโนแวคซีโนฟาร์มไฟเซอร์เมโดนา แอสตราเซเนกา ก็ชัดเจนมากครับ คุณจะฉีดกี่เข็มก็ได้เนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ติด นี่จากคุณทอมเครือโสพลนะครับ คนที่ฉีดมาแล้วหกเข็ม ติดครับ งั้นเสื้อเกราะกระสุนที่เรานึกว่าคือวัคซีนเนี่ย ที่จะทำให้เราไม่ติดเนี่ย ไม่ใช่ เราฉีดทำไมอ่ะคุณทอม fact อันที่สอง ก็เหมือนกับเสื้อกันกระสุนนะครับ เวลาเราโดนกระสุนขึ้นมาเนี่ย ถามว่าเราบาดเจ็บได้ไหม บาดเจ็บได้ แต่โอกาสที่จะตายเนี่ย ลดน้อยลงไปเยอะเลย ผมเป็น example อันนั้นที่ดีครับ ผมอายุมากกว่า ห้าสิบห้า แล้ว ผมเป็นเบาหวาน ผมเป็นความดัน ผมเป็นโรคหัวใจ ผมเชื่อครับ แฟกต์ครับ ว่าที่ผมไม่ทรุด ไม่จำเป็นต้องไปเข้าโรงพยาบาล ไม่ต้องให้ใช้ออกซิเจน ไม่ตาย ก็เพราะอย่างน้อยเนี่ย ก็มีไอ้วัคซีนหกเข็มเนี่ยแหละ ที่เป็นเสื้อกันเกราะกระสุนให้ผม ถามว่ามันทำให้ผมไม่โดนยิงได้ไหม ไม่ได้ ถามว่าทำให้ผมบาดเจ็บ ได้ไหม ก็ได้ในระดับหนึ่ง แต่สำคัญที่สุดคืออะไร มันทำให้ผมไม่ตาย แฟกต์ที่สองครับ อันนี้ก็มาจาก ซี ดี ซี จากอเมริกา มาจากกระทรวงสาธารณสุขของเมืองไทย มาจากคนทั่วโลก แฟกต์หนึ่ง อย่านึกว่าคุณมีวัคซีนอยู่ในร่างกาย แล้วจะทำให้คุณไม่ติด แต่สอง เพราะคุณมีวัคซีนอยู่ในร่างกายเนี่ย ก็ทำให้ความกลัวที่คุณอาจจะมีหลังจากการติดแล้วเนี่ย น้อยลงได้เลย เพราะโอกาสจะเสียชีวิต หรือบาดเจ็บอย่างสาหัสจะน้อยลง แฟกต์สาม ติดปุ๊บ เอ ที เค ขึ้นสองขีด ควรจะตื่นตระหนกรีบกลัวรีบไปไปโรงพยาบาลไหม ไม่จำเป็นครับ ผมไม่ได้มีจิตใจหรือความคิดเลยว่าผมต้องไปอยู่โรงพยาบาลหรือ hospital ถ้าคุณมีสถานที่นะ หรืออยู่ในบ้านได้ โดยการที่คุณแยกตัวจากคนอื่น ผมแนะนำอย่างสูงครับ อยู่ที่บ้าน เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมไม่ทรุด ทำให้ผมไม่เจ็บหนัก ก็เพราะว่าจิตใจผมแข็งแรง ในการที่ได้อยู่ที่บ้าน ได้การที่คุณ ได้การที่ชินในการที่อยู่ที่บ้าน ก็ทำให้ผมไม่เหงา อันนี้ก็เป็นแฟกต์นะครับ จิตใจคนเราเนี่ยแหละ เป็นหมอที่ดีที่สุด ถ้าจิตใจคุณแข็งแรง ถ้าคุณรู้ว่าต้องรักษาสู้กับโรคนี้ยังไง โอกาสที่คุณจะหายแล้วก็ออกมาดีก็จะสูงมาก